โอ้ยสุกปะน่ะ
สาม
โอ้ยมันตองหลายชั้นแท้
นี่แหละ
สอง
มันจังหอม
นี่เปิดนี่
ทางไหนวะ
นี่
อันคนเปิดก็เริ่มตาล่าแล้วล่ะค่ะ มันโดนแล้วไม่ถึงว่า
โอ
โอ้
คนครับ
ยอด
แซ่บบ่
มาตรฐานมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ตัวแรกแหกมาน
โอ้ ธรรมดานี่ว่า
โอ้
โอ้โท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 
ฝีมืออยู่
ธรรมดาบ่ธรรมดา ผ้าบึงในไส้ครับคุณ ปื๊ด คักอีดีปลาขาว
เป็น
เตาครับ
อยากกินปลาเค็งย่าง
เตามาตัวหนึ่ง พอแล้วจับไป
โอ้ยก่อนนอนยาไปสองเดือน นอนแรมอยู่ขากันแล้วกันแต่ นอนอยู่กับยา นี่ไปกับยาแก้แพ้ไป หันใจว่าได้หลายหัน คือเอาของลงสักวันมันจะหล่นลงได้ดี
สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์ กับคลิปนี้ครับ ผม มาบ้านสงกรานต์ครับมาบ้านกับมาหน้าครับอยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าล่ะ พอดีผู้เฒ่าว่าเพิ่นว่า น้ำสีแห้งครับพอดีสูบน้ำได้สั่ง แล้วก็มาครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ FC ช่องบ่าวชุมชนค่ะ
<laughs> มากับน้องครับมากับน้องสาวแล้วก็ คุณครับเพิ่นกำลังตั้งสูบปลาอยู่ พอแล้วว่าสิสูบน้ำคลองนี่ครับ น้ำคลองนี่เป็นคลองอยู่หน้าผมล่ะ นี่ครับ ก็พอแล้วว่าที่สูบน้ำจากคลองนี่ลงใส่สางนะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง น้ำมันคือมาหลากก็คือแบบว่า ฝนมันมาช้าครับ น้ำมันมาช้าครับเอาง่ายๆซะฝนมันมาช้าครับ น้ำมันก็เลยมีแบบ มีมาแบบไปปลายน้ำแล้วครับไปปลายฤดูกาลแล้ว ปลาก็เลยบ่แก่นบ่หลายไปไหน นี่ครับ ตั้งสูบอยู่หมานวะเบล พอดีกองเลยพลทหารครับพาพลทหารว่าจับปลา เมื่อวานพาพลทหารไปไอ้ ติโซล่ามื้อนี้พาพลทหารมาจับปลา ครับเพิ่นสูบลงมา ใส่นี่ครับใส่สาง นี่ครับ สระเป็นสระอยู่หน้านะครับแต่หน้าผม สูบน้ำลงมาใส่ พอได้กินปลา เบิ่งพลทหารจับปลาครับหมานบ่ <laughs> ทางดัก ไม่ปลาหยังปลาหยัง
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกไง
ปลาดุกว่าท่านปลาดุกไงว่าท่านปะ เอา
อู้
เอาพลทหารจับปลาเอา
ลำบากใจแล้วปลาดุกอะ
ได้กินบ่เนาะปลาดุกมื้อนี้เนาะ
จับอยู่นี่ละเบิดมือ
ปลาตัวเดียวจับได้บ่เนาะเอา
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ตัวแรกแหกหมาน
โห ธรรมดานี่ว่า
โอ้
โอ้โถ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 
ฝีมืออยู่
ธรรมดาบ่ธรรมดา
ไปใส่อะไรที่เนี่ย
บักไงเลยบัดนี้ ต้องเอาขึ้นไปถึงเทิงเบล
เดี๋ยวหามึงขึ้น
มีแนวใส่บ่วะ
มีทุกอย่างอยู่นี่ก็ขาดเสร็จแล้ว
เอาสิ
ของยังกันเดี๋ยวขึ้นไปแห้งไปก็ได้
มึงต้องย่างขึ้นไปถึงเทิง โอ้ตัวใหญ่เติบครับปลาดุก
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกแหงหมานครับ ปลาดุกไง ไปแล้วพลทหารเบลเดี๋ยวไป ขังครับ
ตัวเนี่ย
ครับไปเบิ้งไอ้ปลาเคาะเงี้ยนะมัน พลทหารเบลครับ พ่อปลาเคาะว่าสันว่า
ได้ละ
ซ่อนปลาซ่อน
หานบ่ เป็นไอ้ตัวปลาเบิ่งดู มันต้องตกเบ็ดบ่มันจังหมาน
แมน มือเบียดบ่มันมือจับเนาะ
มือเบ็ดเนาะมันมือจับปลาเว้ยมือตกเบ็ดเว้ย ให้มือตกเบ็ดมาจับปลานี่ไหม
นี่
เอา
จับอยู่นี่ละเบิดมือ
เอา เอาแม่
เอาไหม
นั่น
เอาแล้ว
นี่ช่วยเบิ่งแน่ นี่ครับปลาคอน้อยครับ
กำลังปน
ใส่ปนครับใส่กำลังปนครับ
หาต่อไปครับ
แต่มีอีกตัวหนึ่ง พลทหารเบียวเลยปลาคอน้อยมีอีกตัวหนึ่ง
ยกกระมังอะนะ แค่โฮมคนน่ะเพิ่นแท้กะละมังน่ะดาว
โอ้
ใครว่ามีหยา
ปะโถ คือหลายเถอะป้าแต่ปลาขาว
หลาย นางดีนางงามพ่อแม่ป้านางงามยอบ่ได้ขาบ่ดี
<laughs> โอ้ หัวครับ นี่จะปลาขาวครับหลายดีปลาขาว ก็ว่าปลาขาวย่างหลายเลยครับ
ยกกระมังมาเปียไม่หา
บีมจับปลาเป็นบ่บีม
เห็น
จับเป็นบ่ปลา โอ้ย ต้องจับต้นโคกครับ ผู้สาว ต้องจับต้นโคกนะผู้สาวลงน้ำจับบ่ได้ครับ ครับนี่จะปลาขาวเหรอ ครับ เต็มของครับ หลาย ปลาขาว คุณ
มาเบิ่งค่ะปลาบักอย่างหลายเลยค่ะ
นี่จะปลาขาว ปลาอย่าง
อันนี้อ๋อจะไปเฮ็ดประกอบอาหารเมนูหยังได้นะคะเบื้องต้นน่ะ
นาดีเป็นซาซิมิล่ะ
ก็คือมีอันปลาดิบนั่นน่ะ
เอ อ
วาย
ซาซิมิปลาดิ
อาจารย์ว่าแท้
ไปกินน้ำกันเด้อค่ะ
ครับ ปลาขาวทั้งนั้นเลย หลายครับปลาขาว พวก คุณ โอ้ พลทหารคือหมานใช่ปะ
แล้วไอ้แล้ว
ปลายังปลาคอบ่เดี๋ยวช่วยเบิ้งแน่
นี่
โอ้นี่ครับใส่ปอกครับ ปกติไอ้ล่อปลามันหมานี่ครับพลทหารเบล แต่มื้อนี้ได้มาจับปลา บ่ถึงแนวปานใด สายตีเหยื่อปลอมครับ แต่มื้อนี้จับ ผ้าบึงในไส้ครับคุณ ปื๊ด คักอีดีปลาขาว คุณว่ามันสิเต็มไส้ไหมป้า
โอ้โหมันดีแล้ว
คุณ หลายคักอีดี
อืม ผักเลย
อู้มันอยู่ในปุ่นป่ะบัดใดน้ำไผ่ ปาด <laughs> อู้ หลายพันที่ดีวะ ทุกปีคือบ่เคยมีปลาหนีปลาขาวไหม
นี่แต่ปลาขาวหน้าอย่างเดียว
ยังกี่วันนั่งพี่ โทษโทษโทษ โทษโทษโทษ เตาครับ
อยากกินปลาเค็งย่าง
เตามาตัวหนึ่ง พอแล้วจับได้ เดี๋ยวพาไปปล่อยสาครับ ทั้งปุ่นฟ้ากับห้อง ฝนที่ตกแล้วฟ้าห้องตึมๆอยู่ เตา
ตุ้ม
ก็คอบ่
ปลาไปเบิ่งปลานี่โกนพองมา
เธอสิมาย่างมันบ่ได้กินง่ายนะแต่ฝนตกมันสิจับบ่แล้วนะ
เอาทำนี่ก็ หลายแล้วกัน เป็นปลาซิวเนาะ
ที่มีตัวใหญ่
ไปหาแนวมาหมกไปสิหมกมันสิหมกส่งใดหมกหม้อหมกกันใด
มกพัน
หมออุ้ยบ่
หม้อจะหม้อใหญ่นี่ล่ะหม้อต้มแต่คันบ่
ไม่เอามาหมอมาใบเดียวนะ
มกใบตองเราเปียงม้วน
ใบตองแล้วกัน
ใบตองจักนั่นน่ะมกโยนใส่ไฟรถ
มันแต่งก็ต้มปลาคอแล้วก็เอาหม้อนี่หมกข้าวเดียวก็เอาปลาคอมาเฮ็ดต้มไป
เอามาอยู่เดี๋ยวเห็ดปลาคอก่อน
แต่สุดยากมันบ่ได้กินแต่ฝนตกข้ามันสิบ่เร็ว ไปย่างกินบ้าน
ใช่เวลาโดนไปกินบ้าน
ครับไปยามป่าเนอะจัดการให้หรอก
เออ
นี่ครับเมนูมื้อนี้ก็ง่ายๆครับ
เอา
ต้มมะเคาะ
เขาก็เรียกเขากล้องคนนี้เลย
ง่ายๆไม่มีหยังยาก
ต้มปลาเคาะแล้วก็ ไอ้หมกปลาซิวครับเมนูถนัดผมอยู่แล้วหมกปลาซิวเพิ่นไปหาใบตองอยู่ ถ้าพาไปเบิ่งพอแล้วยามปลาซิว ผลอยู่ทั้งปุ่นฮะอยู่ในปุ่นละ
เดี๋ยวเบื้องต้นอันมาเบิ่งเมนูค่ะอันนี้สิเฮ็ดหยังก่อต้มปลาแต่
ต้มปลาคอต้มปลาคอ
อันนี้ต้มปลาคอ
สไตล์ผู้บ่าวไทยบ้าน
เออหรือว่าปลาซ่อน สวัสดีค่ะแม่บ่าวชุมชน อันนี้ตำบักพริกเพื่อสิเป็นวัตถุดิบเอาไปใส่หม้ออันนั้นจ้ะ อันนี้เฮ็ดหยังก่อ
หมกปลาซิวใส่หมกปลาซิว
โอ้ใส่หมกปลาซิวหมกใส่หยังเนี่ย
ใส่ใบตองหมกใบตอง
อ๋อนี่ใบตอง อันอยู่นี่มีทุกอย่างนะคะวัตถุดิบใบตองก็มีข้าวก็มี อิหยังก็มีใบมะขามก็มีอีก แต่ว่าเครื่องดื่มบ่มีค่ะ ไปที่นี่สิพาไปไสก่อพี่มนต์
เบิ่งพอยามใส่
อ๋อไปเบิ่งพ่อยามไส้ ไปเบิ่งอันนี้ค่ะอันนี้ที่เอาได้เมื่อกี้นี่ พ่ออยู่ไสล่ะ โอ้
โอ้ยบักหอย
พุ่นน่ะ
หอย
อันใดปลาอย่างแน่จ้าน่ะ
ปลาขาวจ้าปลาขาวหน้าปลาสลิด
ปลาขาวนะปลาสลิด ถ้าแม่นอายุก็สิประมาณ15-16นี่แหละเนาะโตมันแหม
จ้า
<laughs>
ก็บอกคุณจะวางไหนที่ <laughs> กำลังเป็นสาวสิดา
แม่นแล้วจ้ะ
กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ตัว
ปลาไหลอีหลีพุ่นน่ะค่ะอยู่ในน้ำ
ปวดเอวหลายเอาขึ้นไปเก็บทั้งแท่งหรอกบ่เนี่ย <laughs> บ่ได้นั่งเลย
ได้ไหมป้า
หลายจ้า กินกระฟังหวยก็บ่ไหว
โอ้ได้หลายอีหลีค่ะพี่
เพิ่นปิ้งหมกเนี่ย
มาที่นี่ค่ะ
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนม้วนฮ้อน
เมนูเอียงก่อ หมกปลาเซียว
แต่หากินน้ำภัตตาคารบ่ได้ย่านเป็นนั่นโรคโควิด
เอาเปิดเอา
มาหากินน้ำทงน้ำทาน้ำห้วยน้ำหองเอา
หมกปลาซิวเสร็จแล้วนะฮะ
รุ่นเด้อรุ่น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 ค่ะก็หัวอีกว่ามันสุกบ่
พี่น้องเอ้ย
ห้า
สุกนะ
สี่
นับหาได้ไป ห้า สี่
ฮ้อนฮ้อน
โอ้ยสุกปะนั่น
สาม
โอ้ยมันต้องหลายชั้นแท้
นี่แหละ
สอง
หลายขั้นแล้วมันสุกดีอ่ะ
มันจังหอม
นี่นี่นี่ตัวนี้
ทางไหนวะ
นี่นี่
อันคนเปิดก็เริ่มตาล่าแล้วล่ะค่ะ
อันนี้
มันโดนแล้วหมายถึงว่า
โอ
โอ้
ควรครับ
ยอด
แซ่บบ่
มาตรฐาน
เมนูอีสานเมนู
มาทาน
สุก
อีสาน
เอาให้เจ้านายให้เจ้านาย
สุกกันบ่
โอ้ยแม่นเลยเว้ยบัดนี้โอ้ยังคักเนาะ
ไปพี่ลูกไปนั่งขาง
เดี๋ยวนะ
มาละมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งนั่นก็อยากก็มาเด้อ
นั่งไปพี่ไปเขากินข้าวกินน้ำวะ ให้สุกๆหวานๆเด้อปีหน้าหลายๆก็นี่อีก
เอาค่ะ วันนี้เขาก็สิได้ทำการรับประทานอาหารเที่ยงค่ะ เที่ยงเกือบแลงพู้นแหละ
ไปตองกู
นี่เขาก็กินอยู่แบบวิถีอีสานบ้านเฮาค่ะ เดี๋ยวมาพักกันมาเบิ่งมี แนวกินอย่างนี้เบื้องต้นก็ต้องมีข้าวค่ะ อันดับแรก ข้าวชัยภูมินี่แซ่บอีหลีค่ะ หอมค่ะ ยำก็ง่ายค่ะสำหรับคนยำข้าว บ่อยากกินข้าวแข็งก็แนะนำนะคะข้าวชัยภูมิแซ่บอีหลีนุ่ม
หอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ อันนี้ค่ะ อันนี้ต้มปลาขอนะคะ
ต้มปลาขอ
โอ้ไข่ปลานี่ย่างคักได้อล่ะ
โอ้ยก่อนหมูมันเด้อ
อันนี้หมกปลาซิว สูตร
อ่ะเข้ามาละ
ภัตตาคารบ้านทุ่งอันนี้พร้อมน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
เข้ามา จ้าอีบีมเนี่ย
เว้ยมาม่าบ่ได้นะ
บีม
ยัง
มาเด้อฝนตกข้ามไปกินได้บีม
นี่ค่ะ เขาก็ห่อข้าวมากินเขาก็ห่อข้าวมาจากบ้านเขาก็มาหาวัตถุดิบเมนูทั้งหนาเอาค่ะ
เข้ามาทางนี้
มาเด้อค่ะกินข้าวพี่น้องทุกคนค่ะฝนก็สิตกค่ะบัดนี้ ระวังจับปลาแล้วก่อนกับฝนสิตกแล้วก่อนในสิแล้วก่อนกันค่ะบ่าวชุมชนเจ้าวินิจฉัยดูเบื้องต้นนะ
จากการวินิจฉัยแล้ว เขาน่าจะต้องกินข้าวอิ่มก่อนตกบ่ตกก็ตามมันบ่สนใจนะ
เออโอเคตามนั้น
หมูปลาสูตรมันนี่
เกิดพักยกครับตอนนี้คือ ปลาครับจับยังบ่แล้วดอกเพราะว่า
บุกมารู้
หิวข้าว
ซับไหน
อืม
ปลาที่เหลือก็คือมีแต่ปลาน้อยแหละครับ
โอ้
ปลาใหญ่ก็เหลือบ่หลาย
มือซ้ำแล้ว
เพราะว่า
เอามา
ไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งหน้างานแล้วพุ่นแล้ว มากินข้าวนำกันครับ ฟ้ากับห้อง
เออเอาแซ่บๆกับพี่น้อง
จั่ว
เอาแล่นอยู่คนเดียว
ไงกู
ไม่ป้าคือไปกินทุกพุ่น
หัว
กับน้ำ
เหนียวกูเลย
เอาผมว่าจะยางไปเบิ่งพ่นนั่นดีกว่ามันบ่มีใหม่
โอ้บัดใดเนาะเขาบ่มีหมดแดงมาใส่นี่เนาะ
อายุอยู่กูม่วง
แม่ให้จะไปจันเรามาเรามาบ่ไปให้เฮาว่าเฮาเราบ่ได้กินปานใดนะ
เห็นไหม
เด้ ขอโทษถามแล้วแหละบ่
รายงานแล้ว เออแล้วบ่มา
เออ
ยังบ่ได้โควิด
แม่นบ่เนาะ
นี่ลูกโดดบ่วะเออบ่ขมนี่เดียว
เอ้า บ่ผม
แต่ปลาท่านเด็กเกิด
ไอ้ คนที่คือติพาไป
แล้วไปเนี่ยโดนเข้ามากแต่อีดาวต้องสารไปโดนหรอก
มันมาเฮาเลี้ยวมันโอ้ยมันบ่ไปมันว่า
แต่มันถ้าได้รับถูกคนนะ มันไม่ดาว
ไหนออกมาก็ล่ะ
จ้า รับแล้วปาก
นั่นอีกมันกันนั่นอีกได้อีกโอ้
เดี๋ยวเอาไปนี่เบล
ปลา ที่อยู่นะที่กินหลายอย่างหลาย
เอาไป
ที่บ่หอนแรง
ลุกหน่อย
พอแล้ว
ก็ยกมากินนี่
ที่ไหนจะของเอา
เอาก่อน
เอาผมเอาเมื่อกี้นี่ไหม
เอาอย่างว่าให้เวลละ
เพื่อเขา
พี่ต้องบอกว่าไปกินหัวหมูด้วย
กูว่าหมกปลาซิ่วกูไปกินเนี่ย กูอยากหมกปลาซิ่วคือเนี่ย
ไม่ได้กินโดนนี่ป่ะ
ไม่ได้กินนักเสีย
ไม่อยาก
แล้วเป็นยังไง
จองผิว
มันดอกไม้กี่แล้ววันนี้ อาม่านี่ทั้งหัวทั้งขาทั้งคอ
เจือดเบล
เข็มเนาะ นั่นมูเนี่ยพี่ขายบดอยู่หุ่น
เขาขาแล้ว
มัน
จัด
นึกใจแล้วขี่จักรยานบอกก่อนนั่งแล้วไปหาก่อน
มันจอยนะ
บัว เดี๋ยวพอดีเลย
พี่หมูย่างเป็ด
เจ้ามาเก็บปลาเก็บปลาหน่อยให้ไปไง
มากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เกินไป
ปลาอยู่ไหนวะ
พี่เด้ปันอยู่ในซ้ำเลยพี่หมู
มันบ่หลานวัดดีนะ
นั่นล่ะสวัสดีครับ
พี่หมูมาแล้วจ้ะเป๊ะขนาดเลยทีเดียว
โอ้บักเบียวเลยพามาจับปลาเลยดิล่ะ
มาบ้านทำมาลงผม
พี่หมูนะสิบอกนี่ย่างแซ่บ
ผมกินแล้วค่อยมาได้เนี่ย
ไม่
โอ้พูดอ่ะพูดอ่ะ
ไม่ยัง
พูดอ่ะ
ซุ้มสัก ซุ้มบ่
โอ้หาขวามึงดิ
โอ้เดี๋ยวไอ้เบิ้งนี่ไอ้เบิ้งนี่ โอ้ปลาดุกหน่อยปลาดุกหน่อย
แค่ละบัดเนี่ย
เบิดอยู่บ่เบล
บ่มันมีอีกอยู่มันถึงน้ำมันไหล ไอ้ ไปนะ
โอ้ไม่ยังหรอ ปลายังไง
เพาะ
โอ้ เกือบโลว่ะ
เอาใช้ในของที่กินออก
จับมาให้เบิ่งกัน
ไปเตรียมพร้อมโอ้
ครับปลาคอไง ใส่เบิกเอฟแล้วครับ หลุดแล้วไปแล้วไปแล้ว ปล่อยปลาแล้ว นี่ครับปลาคอไง
ใส่ฝีมือเนี่ยเตี้ยต้องตัวช่วยแล้ว ปลาดุกมัน
เอา
สามารถของกู
เป็นไง
เดี๋ยวกูคุ้มมาคนพอดีเห็นว่ากูใส่ซุ้ม
ใส่ฝีมือมือเปล่าเลยบ่โอ้คัก พูดนะ
สามารถกูหลายกันเลย
เอาต้นยุ่ง
หมุนคัก
ตุ้มนี้พอหมดแล้ว
หมุนย่างคัก
ตัวหมอก็ล่าง
เดี๋ยวไปดูไปก่อนไปดูไปน้ำ
ปล่อยมันไปเอา
ถู
ล่างซะกูว่าเสียใจยามนี้ปล่อยลงสางมันกิน
แม่ไปความจุ่ม
ฟ้าของมันพอดีเลย
ฟ้าของไม่ดีดอก
เอาไปเอามาใต้
เอาแต่ปลาไงออกเอาปลาน้อยมาเอามือเอา
อ่ะมึงแต่บ่อยู่ซื่อๆดิเดี๋ยวนี้มึงเอาหน้าเอาตากูเทศเดี๋ยวนี้
จับปลาให้ซุ้มเป็นเลยจับปลาให้ซุ้มอ่ะ
เนี่ยมึงเมียง
ก็ค่อยลูบไหมเขาค่อยลูบค่อยกดหัวเอา
ค่อยลูบไปแล้วมันบ่อยู่ซื่อๆให้
ค่อยลูบไปเรื่อยมัน
ตบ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 เรียกบาทตบบาทหนึ่งตบตบก่อน
มึงรอเหลี่ยกับกูนะ
ตับตบบ่ตบบ่ ต้องตบหูนบ่
มึงรอเหลี่ยกับกูเด้
นี่ไปยังปลาดุกน้อยครับปลาดุกน้อย
เดี๋ยวกับถังเนี้ยนะถังไม้ขอไปคอนแน่น่ะ น้ำมีปิ้นน่ะ ถัง
ใช่ เห็นมาตัวนึงครับปลาดุกน้อยครับปลาดุกน้อย
นี่บ่
ตัวนี้เลยหรอก
มันหลังป่าวะน่ะ
หมูอยู่ตีนู่นนะหมู
เอาเมีย
เอาคุณนะสองตัวอยู่ตีนู่นเลย เอาอยู่ตีนู่นตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ตัวนึงอ่ะเอาไปไหนน่ะแดงมาหาเจ้าแล้ว
อันนี้ไปยัง
นี่กับปลาคอครับปลาคอน้อย
ตบหูไหมตบหูไหม เอามันน้อยเอามันน้อย
ตบรถ
ปลาดุกหมู
ปลาดุกลายตัว
ปลาดุกหมู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยพอดีเลยมึง
โอ้
อันนี้อย่าคว้านไว้แล้วเดี๋ยว
บักหมูนี่หมันก็หมูไว้มาลุ้นหมูอ่ะ
บ่ต้องถือซุ้มไอ้ถือซุ้มซื้อกับแลนเข่าแม่บ่ต้องซักไว้ มันวะ
คนหมันคนนั้นข้านเป็นท่านล่ะ
ลิ้นพฤติการวะรุ่นนี้ แต่ตัวมันน่ะเบิ่งดูตัวมันน่ะ นี่ครับ ตัวมันตัวปลา ตัวปลาดุก ปลาดุกน้อย
ตัวบวกนี่หลายตัวถึง
มันเหยียบเลย
มาเด้งเลยเด้ง
นั่น
ปลาคอกูดิช่วยมือปลาปลาคอ
มือเปล่ามือเปล่าจับ เบ้ยนี่ครับ ปลาคอน้อย คอน้อย
2 กิโลกว่านี่2 กิโลกว่าน่ะ
ลงมาแล้วนั่น
เด้ แรงเขาซุ้มอีกวะ
มาเสียทักไว้แล้ว
เอาอันนี้ไปขังหมูอีกเหลือใต้บวกน่ะ
ไหนแม่เอาเบิ่งเนี่ย ปลาอ่ะอหย่างเนี่ย โอ้ยแต่ปลาคอกับปลาดุก
มันไงไปแล้ว
ปลาคอกับปลาดุกหน่อยครับ
มันขี้ควายหนู
ตัวไม่ดอกเป็นปลาดุกหน่อย
อยู่กับหูหนู ต่างมันเถอะจะเอามัน ไม่เอาแล้ว
นั่งกันนั่งลงมาได้
นี่ว่าหูหนูเถอะ
เดี๋ยว สลัดหมาบอกกูเลย
หมอมาเขาวันเลยว่ะ
โอ้ รถไถมาแล้วครับรถไถ
อ้าวเสียพิทักษ์ก็กำลังมาฮอดนะคะมาฮอดมาถึงโดยรถแทรกเตอร์คูโบต้า640 แรงม้า
36
เอา <laughs> เพื่อไปเพื่อนเสย โอ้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  ห้องภาษาตาตีตาล้านว่าเป็นโตประมาณหาโล
นี่บอกปลาไหลอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห ไหลสดเลยสวัสดีครับ
เนี่ยค่ะสมาชิกมาเพิ่มเติมค่ะ จับยัง
จับเสื้อทางทัก
ปลาดุกปลาดุกคอเราได้ปลาดุกคอ วิธีการจับปลาดุกนะคะมันสิมีแงงอยู่ให้ไปจับหมองนั้นมัน
คุณ ให้เขาที่ของเห็ดเปลี่ยน
เห็นว่าเป็นนะคะเห็นเพิ่นเฮ็ดซื่อๆ
เอาจับ จับเนี่ยฮะ
แม่มันเฮียมันนั่นแหม่ จับเส มือมันเปลี่ยนแหม่คันจับแหม่ ลงมาแม่พระเอกทั้งเทิงน่ะ สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ อันนี้เป็นแผนก ฮอกมาค่ะแผนกฮอกมา
ลงมาเนี่ยมึงใส่แว่นตาของมุนน้ำคุณมึงด้วยนะ ว่าคุณอยู่ดักหรอก
สิพาไปเบิ่งข้างฝุ่นค่ะ อย่างยากยากเด้อ
คุณอายุที่ไปนั่งโค้ง
มึงเอาไว้หันละทุ่มเดี๋ยวมันไปเอง
ป้ากล้วยผู้ไหนก็ยัง
อันนี้ค่ะอันนี้ผู้หัวก็มาค่ะ
มาเก็บตำลึงค่ะเก็บตำลึง
<laughs> มาเก็บตำลึงค่ะไม่ได้มาเก็บปลาค่ะ
ส่วนเล็กไปแล้วส่วนเล็กไปแล้ว
มันยัง ปลาซิวอ่ะ
นะ ทำไหมเออนั่นแหละ
ปล่อยอีกบ่ปล่อยปล่อยปล่อยอีกบ่ปล่อยอีกบ่ นี่
มันแค่ปล่อยแต่ป่า
ขอหน่อยครับปล่อยอีกบ่
ใส่ไปน่ะมันคือบ่มีแนวใส่ปลาเนี่ย เนี่ยปลาเค็งตัวนึงอ่ะอ้าว
เนี่ยให้มันหอดกระถางด้วยจ้าเบื้องต้น
ไปหามั้ย
กระถางบ่มีกระถางญี่ปุ่น
ปลาเค็งมาหามาอีกของ
เดี๋ยวออกเบียวกัน
โอ้ยนี่คือมิตรนานคงจะได้เศร้าไป
เบียวมาลงน้ำใส่เบียวนี่แหละ
มาของนี่ใส่เดียวนี่
มึงได้ไปเนี่ยพ่อหันอ่ะ
เบิ่งดูไปทางดู
เต็มตาครับปลาขน้อยเยอะ
ปล่อยว่าค่ะปล่อยว่าอันน่ะ
มึงจับได้
ปล่อยดอกถ้ารุดค่อยว่าปล่อยถ้าบ่รุด
มึงช็อตนี่
เออ
ส่วนตีนเล็กไว้อ่ะ
ว่าน่ะวิชาเทพเลยเนี่ยค่ะ
นี่เป็นไงล่ะสุดยอดเลยปะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกหน่อย
บ่ธรรมดานี่นี่ต้องใส่ความสามารถเฉพาะบุคคลเลยค่ะแบบนี้นะ
เอาเบิดไปกับไปเนี่ยสองตัวแต่ว่ามันแค่มันไปอีกสิบ่หันปลาคอ
นั่นนั่นนั่นตัวนึงนะพี่ทักแต่ว่ามันอยู่ข้างในนั่นนั่นนั่น
มันเอาพอฟันใหม่
เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดดอกเพิ่นโทรมานำหรอแม่ เดี๋ยวผู้หุงเขาซั่น
หน่อยครับ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าเห็ดกินก่อนบ่
ก็ยังว่าเพิ่นโทรมานำว่าบ่มีผู้หุง
อันนี้ปลาเนี่ยค่ะปลาดุก
ไปสามไอ้
ปลาคอติ
ฟิตเคาะฟิตเคาะ
ฟิตเคาะ
ฟิตเคาะ นี่
ไปซะนะ
น้ำปลานี่มันตั้งไหล
ฟักไอ้ยิงกูดีหมดแดงมา
ตักแค่น้ำเนี่ย เอามึงวัดเนี่ย
ตักใส่น้ำครับ
มักเนาะมักน้ำเนาะ
เป็นไงค่ะโอ้ได้อีหลี
สักใส่หนำ
อันนี้
เขาหน่อย
อันนี้ปลาคอน้อยโอ้ยได้หลายตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวพ่อไปใต้น้ำไปหน่อย
โอ้ยแม่นี่พี่
ก็จับ โหดไล่แต่ว่า ปลาแล้วจับหางมัน
เอาปลา
เอาไหม
ถือหาง
นี่อีกดูได้ไหมปลา
ซุ่ม
ว้า
วัดคุมวัดซิมมัน
สำหรับคลิปนี้ก็เหรียญต้มครับ หาปลากับทีมงานแหละครับว่าที่เป็น พ่อแม่พี่น้องว่าที่เป็นลุงป่าเอาอา ก็เป็นมือสงกรานต์ครับ แต่ว่า
ปลาฉิง
ข้าที่อยู่บ้านก็บ่มีแนวเฮ็ด มาเฮ็ดแบบวิถีอีสานครับอยู่กินแบบง่ายๆมีหยังก็กินไป
ก็มี
ขอบคุณทุกการรับชมครับทุกคนที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณครับนานปลาคอน้อยไม่อีกแล้ว
เบื้องต้นบ่าวชุมชนแล้วก็มักปล่อยปลาดีๆด้วยค่ะเจ้าเลยแล้วก็ปล่อยตลอด
ปล่อยอีกบ่ ขอบคุณสำหรับ ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอลาขอให้น้องทุกคนไปครับ ครับกินกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ไปหาไทยเบ็ดเงี้ยร้อยคน
เอาไปเลยทำไปเลย บ่าวชุมชนก็เป็นคนขาวดีแต่นะ แล้วไปแล้ว โอ้กานะคะกาให้มันถือ หน้านะคะไปเลย ชึบนานพอดีฮะ
หลายคนไว้นุ่มอะไรดอก
นี่นะคะผลงานวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาขาวอ่ะ อันนี้เอาปลาไปปล่อยขยายพันธุ์ต่อค่ะ อันนี้เป็นปลาแบบว่าเขาก็เอาขึ้นจากบ่อได้ค่ะ มันไม่แต่ฉีดตุ่ม อันนี้
เพิ่นสิเทน้ำออกอยู่เพิ่นสิใช้ก็ได้ดอก
อันนี้เป็นปลาที่จับมาก่อนหน้านี้ค่ะนี่ ในหลายเลยค่ะ มีปลาดุกโอ้ โอ้โอ้ ปลาดุกซะส่วนหลายค่ะในถังนี่